สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าแล้วครับ ครับวันนี้ หนุ่มน้อยกะสีมา พามาขอหวย ขอโชคขอลาภจากต้นกวักมรกตคือเก่าเนาะครับเนาะ ตามคำเรียกร้องครับ มีคนเรียกร้องเข้ามาว่าหนุ่มน้อยคือบ่จุดธูปขอเลขขอหวย จากต้นกวักมรกตอีกแน่เพิ่นว่า เทื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภอีกครั้งเนาะครับ ในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยก็เลย เตรียมมาแล้วครับ เตรียมมาจัดแล้วพี่น้อง จะมาขอโชค ขอลาภจะมาขอหวยให้พี่น้องครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาถาลุ้นนำกันนะครับ ว่าเฮาสิได้ ตัวดีตัวใดครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ เดี๋ยวมาถาลุ้นนำกันครับมื้อนี้หนุ่มน้อย ทำตามคำขอแล้วครับพี่น้อง ไปถาลุ้นนำกันครับ ครับ มาครับ เตรียมขอหวยครับพี่น้อง เราจะมาจุดธูปครับ
เออแดงอยู่ได้ ก็ยังธรรมดาของมันอยู่ได้
ไม่ขีดไฟแช็กหนุ่มน้อยบ่ติดพี่น้อง
ไฟก็จะได้ไฟก็จะได้ยายหาประกอบ
ครับผม หนุ่มน้อยจะจุดเทียนเอาเนาะครับเนาะ ครับ
บ่ปะตองสายปากเที่ยง ไฟก็จะได้เด้อ เออ ถือกระเทียมปะตอง ปะตองนี่ยังโลละ40 บาทยังได้ขาย
ครับผม
ตัวใหญ่ตัวหน่อยราคาเดียว
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ถ้าลุ้นนำกันนะครับ จะมาขอโชค ขอหวยกับต้นกวักมรกตของเฮาเนาะครับ วีคที่แล้วงวดที่แล้ว กระโดนอยู่พี่น้อง งวดนี้ตามคำเรียกร้องครับ มีพี่มีน้องเฮาท่านผู้ชม ขอเข้ามาพี่น้อง เพิ่นว่าหนุ่มน้อย คือบ่จุดธูปขออีกแหน่จักรอบเพิ่นว่า มื้อนี้ วันอังคารพอดีเนาะพี่น้อง หนุ่มน้อยก็เลยมาจัดให้ตามคำขอครับ เลยมา ขอเพิ่นอีกครั้งเนาะครับ
มันกินได้อยู่เลย
มาทารุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง
เออเอียนแดงนี่ บ่จักอีดีบ่ใส่หวานคือจังว่าใส่อยู่จะได้ก็ได้
ครับ
พยายาม
ดับเทียนแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาขอกันครับ ครับ ลูกหลานขอโชคขอลาภลูกหลานขอหวยอีกสักครั้งนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ให้โชคให้ลาภ ลูกหลานในเด้อให้โชคให้มานอีกในเด้อ ต้นกวักมรกตเนาะครับเนาะ สาธุครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับพี่น้อง รอลุ้นธูปของเฮาเนาะครับ นี่ครับ รอลุ้นธูปเฮาครับพี่น้อง ลุ้นกัน นั่งเบิ่งเลยพี่น้อง จ้องๆเลยครับ ครับ นี่คือดอกที่เพิ่นออกครั้งก่อนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ที่หนุ่มน้อยขอหวยกับเพิ่นไปครับพี่น้อง จุดธูปครั้งก่อนครับ ครั้งนี้หนุ่มน้อยก็มาขออีกรอบพี่น้อง ลุ้นไปเลยครับ ครับ นี่เลยครับ ตัวแรกกำลังสิมาแล้วพี่น้อง ครับผม ถ้าลุ้นนำกันครับผม รอลุ้นด้วยกันครับ ต้นกวักมรกตนะครับ อีกรอบครับผม จัดไปตามคำขอครับผม อีกรอบครับ เริ่มเห็นแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับ ตัวแรกมาแล้วพี่น้อง ลุ้นครับลุ้น นี่เลยครับ ต้นกวักมรกตของเฮา อาจจะมีฝุ่นจับบ้างเนาะครับ ตามใบของเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เฮามาท่าลุ้นเลขดีกว่าครับ ครับผม รอลุ้นด้วยกันครับ ขอให้เข้า ขอให้โดนเนาะครับ งวดนี้เนาะ พี่น้องเฮา พี่น้องเฮาขอมาพี่น้องว่า ให้หนุ่มน้อยจุดธูปขออีกครั้ง หนุ่มน้อยก็จัดให้พี่น้อง จัดไปเลยพี่น้องงวดนี้ ถ้าลุ้นนำกันครับ ขอให้งวดนี้เข้าๆ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยร่ำรวยนำกันเนาะครับเนาะ โอเคครับ รอลุ้นด้วยกันครับ กำลังสิมาพี่น้อง เห็นชัดแล้วพี่น้อง ตัวแรกครับผม เน้นๆเลยครับ นี่ นี่ครับ กันนะครับ ตัวที่สองครับผม ครับผม รอลุ้นด้วยกันครับ ครับ รอลุ้นครับผม รอลุ้นตัวที่สองครับ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะเห็นแล้วครับ ตัวแรกชัดเจนเลยครับพี่น้อง หามาแล้วพี่น้อง เมืองเอาเด้อครับพี่น้อง ดูเอานะครับทุกคนดูด้วยกันนะครับ ขอให้โชคให้มานด้วยกันครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม ขอให้ครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับผม ให้โชคให้มาน้ำนุ่มหน่อยเด้อครับ
โอ้ยอย่าเลยหวานบ่ไปก็บ่ได้เด้ มันมาแต่สวนกับไปเลี้ยงกล้วย
เริ่มพี่น้อง เริ่มเห็นนิดหน่อยพี่น้อง ยังบ่ทันชัดครับ รอลุ้นครับพี่น้อง จ้องเอาเลยพี่น้อง จ้องเอาเลย เบิ่งไกลๆเลยครับพี่น้อง ดูใกล้ๆเลยครับผม ครับเมืองไกลๆเนาะครับเนาะ
ต้นหอมใหญ่ของหนึ่งสามสวน มาจากนี้ก็เป็น
ตัวใดครับเนาะ
ของแม่หมอ บ่ได้นอนได้ไป คือละมาคือยังน้ำตะเวนได้สินอน
เริ่มเห็นหัวมาแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง เริ่มมาแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่ชัดเนาะครับเนาะ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งอีกครับ รอลุ้นครับ รอลุ้น ขอให้เข้าขอให้โดนนะครับ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ครับผม
สวนคนนี้
ครับถ้าลุ้นนำกันครับ ควันธูปลอยวนเลยพี่น้อง ครับ หนุ่มน้อยให้มึงแบบเน้นๆคลิปนี้จุดธูปขอคลิปนี้ บ่ให้มึงอย่างอื่นพี่น้อง นั่งเฝ้าธูปอย่างเดียวพี่น้อง มึงใกล้ๆจ้องเอาเลยพี่น้อง จ้องเอาเลยครับจ้องเอาเลย จ้องเอาเลยครับ ตัวที่สองเริ่มมาแล้วครับ ครับผม เริ่มเห็นนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังบ่ทันชัดเนาะครับ แต่ว่าก็พอเบิ่งออกอยู่พี่น้องว่าเป็นเลขหยังนะครับเนาะ ถ้าลุ้นเลยครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ เริ่มเห็นชัดขึ้นมาบ้าง พี่น้องว่าเป็นเลขหยังครับ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อครับ รอลุ้นด้วยกันนะครับ เริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วพี่น้อง ตัวที่สองครับพี่น้อง เห็นชัดขึ้นแล้วครับ ตัวที่สอง ตัวแรก 5 ตัวที่สอง 2 5 2 มาแล้วพี่น้อง เหลือตัวที่สามนะครับ รอลุ้นตัวที่สามครับผม ถ้าลุ้นครับ กำลังมาครับพี่น้อง ใจเย็นๆครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ ขอให้ทุกคนโชคหมานเนาะครับ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะครับ งวดนี้เนาะ การซื้อหวยนี่ ถ้าซื้อหน่อยก็พอได้ลุ้นล่ะพี่น้อง บ่ได้แม่นว่าซื้อจนติดเป็นง่อมแง่มเนาะครับ ซื้อพอได้ลุ้น พอได้ บางครั้งเราอาจจะมีโชคมีลาภทางนี้บ้างเนาะครับเนาะ ถ้าลุ้นครับ ถ้าลุ้นครับ รอลุ้นตัวที่สามครับผม หนุ่มน้อยให้โชคให้ลาภพี่น้องอีกแล้วครับ จัดไปตามคำขอครับผม ขอโชคขอลาภต้นกวักมรกตของเฮาเนาะครับ เพิ่นให้ถูกมาแล้วพี่น้อง งวดที่ผ่านมา วีคที่ผ่านมาก็เข้าอยู่พี่น้อง 79 เข้าอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภแม่นอยู่เนาะพี่น้อง หมานอยู่พี่น้อง มันมีรอบหนึ่งพี่น้องที่มันออก 05 มันมีเลขอยู่ใบมัน อยู่ใบของกวักมรกตเนาะครับ ทุกมื้อนี้เลขนั้นก็ยังคงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะเอาให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาถ้าลุ้นจากธูปก่อนเนาะครับ พี่น้องว่าตัวสุดท้ายสิเป็นเลขหยังพี่น้อง
มันต้นก็ขีดเข้าฮอดแกน
ถ้าลุ้นครับผม เริ่มเห็นลางๆแล้วพี่น้อง พี่น้องว่าจะเป็นเลขหยังครับ รอลุ้นนะครับ ลูกขออีกสักงวดครับผมครับผม เริ่มเห็นชัดแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับ ดูชัดๆครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง หนุ่มน้อยเห็นชัดเจนแล้วพี่น้อง เน้นๆแล้วพี่น้อง เห็นชัดแล้ว พี่น้องเฮาเห็นแล้วยังครับผม ตัวใดครับ ดูชัดๆ ดูใกล้ๆครับผม มาครับผม ลุ้นนำกันครับ ครับ นี่ ตัวสุดท้ายเข้ามาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับผม ตัวสุดท้ายครับผม พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อครับ ตรงกับเลขอาจารย์ดังเพิ่นบ่ครับพี่น้อง 8ก็เข้าพี่น้อง ตัวสุดท้ายครับผม เบิ่งเอาเด้อครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง งวดนี้วีคนี้หนุ่มน้อยขอให้จัดให้ตามคำขอของพี่ของน้องนะครับ ที่ขอเข้ามาเนาะครับ หนุ่มน้อยมาจุดธูปขอเพิ่นอีกครั้งนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ ดูชัดๆครับผม ดูด้วยกันครับผม มาแล้วครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับ ธูปที่เราจุดขอหวยมาได้คือ 528 8 มาพี่น้อง อาจารย์ดังๆเพิ่นว่า งวดวันที่ 1 กุมภานี่ อย่าลืม 8 พี่น้อง ของหนุ่มน้อยกับเขาเพื่อนพี่น้อง มี 8 คือกันครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคหมานทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ให้โชคโชคมันหมานเนาะครับเนาะ ขอให้โชคให้หมานให้โดนๆให้ได้นำกันเด้อครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ดูเน้นๆเลยครับ หนุ่มน้อยให้เบิ่งชัดๆครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคหมานนำกันกับหนุ่มน้อยครับผม ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ